ตอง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 นี่เฌอแตมติงตองใช่ไหม
ฮ่าเนี่ยติงตัง
ที่มีสิงโตนั้น ล่องซุง
ใช่
น่าเล่นนะเดี๋ยวลองไปเล่น อันนี้ซ้อมก่อนอันนี้ซ้อมก่อนโอ้ยโอ้ยถอยหลังอ้า หัวแม่โขก
กับพวกมันเล่นจะตั้งนี้
กรีดมาดังเลยลูก
กรีดตั้งแต่นั่งเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะก็อยู่ที่สวนสยามค่ะเฌอแตมปิดเทอมแล้วนะ แม่ก็เลยพามาเที่ยวสวนสยามนะ ไปสนุกกันเลย ปุ้งปุ้งปุ้งอุ้ยมีม้าหมุนสองชั้นด้วย อันนี้ที่เฌอแตมอยากเล่นน่ะ เล่นเลยเป้า โอเค เฌอแตมลงมาอย่ามัวแต่เล่นเดี๋ยวขึ้นม้าหมุนไม่ทันเฌอแตม เอ้านึกว่าเฌอแตมอ่ะ เฌอแตมจะนั่งรถมานะคะชั้นล่าง
ให้พ่อเล่นคนเดียว
เอาไปบายพ่อกัน
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้ย
ไปเร็ววันนี้ทำไมไม่อยากไปเร็วเร็วเราอยากเที่ยวใช่
อยากเร็วๆเหรออยากเสียวไส้เหรอเล่นรถไฟเหาะไหมอ่ะ เฌอแตมเล่นอันนี้ไหม
เล่นเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เฌอแตมยังเล่นไม่ได้ค่ะเด็กเกินไปอ๋อ
อันนี้ทำเล่นไม่ได้
ใช่อันนี้แสดงว่ายังเล่นไม่ได้ลูก
วีอาจจะไปตั้ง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 มีอะไรตั้ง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 กระบัง
ตอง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 นี่เฌอแตมติงตองใช่ไหม
ฮ่าเนี่ยติงตัง
เดี๋ยวเราไปขึ้นไซแอมทาวเวอร์นะคะ นู่นดูวิวรอบๆกัน สูงมาก
ไม่สูงรักเชียวรังเล่นได้
เฌอแตมเขาบอกว่าเป็นหอคอยลาพันเซลนะเขาจะขึ้นหอคอยลาพันเซล
อ่ะไปขึ้นกันเลย เราไม่ต้องเดินดูวิวมันจะหมุน
อ๋อ
เล่นเล่นเล่น
โอ
นั่งดูวิวกันสบาย
้เห็นวิวเลยเห็นไหมนั่นไงรถไฟเหาะมีน้ำพุเห็นไหมคะ
เห็น
ที่มีสิงโตนั้น ล่องซุง
ใช่
น่าเล่นนะเดี๋ยวลองไปเล่น รู้ไหมเฌอแตมพอเวลาขึ้นไปสุดแล้วเนี่ยเขาไม่มีทางลงให้นะจะลงเราต้องกระโดดลงไปลูก
เดี๋ยวเราต้องกระโดดลงอ่ะ ได้ปะ
เนี่ย ก็ล้อเล่น ไดโนโทเปีย
โอ้เดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวเราจะไปดู
ไดโนโทเปียโอ
เดี๋ยวเราจะไปดู
้
เราไปเครื่องเล่นที่น่าเล่นมากเลยค่ะล่องซุงมหาสนุกไปเลย
จะอยากเล่นอันนี้
อันนี้เฌอแตมอยากเล่นอันนี้แต่ว่าเฌอแตมยังความสูงไม่ถึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันต้องสำหรับเด็กที่สูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรขึ้นไป อันนี้เฌอแตมยังเล่นไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราให้คุณพ่อเล่นคนเดียวก่อนได้ปะส่งพ่อขึ้นไปเล่นนะ
อ๋ออันนี้ซ้อมโอ้ยโอ้ย อันนี้ซ้อมก่อนอันนี้ซ้อมก่อนโอ้ยโอ้ยถอยหลังอ้า เพราะว่าความสนุกที่แท้จริงยังไม่เริ่มหรอก เดี๋ยวเรากำลังจะไปสนุกกันจริงๆ ตื่นเต้นน่ะ สูงมากอ่ะ สูงมาก นี่แม่แม่ถ่ายภาพอยู่นี่ ได้เปล่าได้ภาพเปล่า มันมากดูแว่นพ่อ
นี่แม่เจอไดโนเสาร์เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรถดูไดโนเสาร์กัน นี่ตรงนี้ชื่อว่า Jurassic Adventure นะคะผจญภัยแดนไดโนเสาร์
และเราก็ได้พบกับเจ้าเทอราโนดอน ไดโนเสาร์ชนิดบินได้เหมือนนก มันคอยระแวดระวังอยู่บนหน้าผา
โอ้ดู
ห่างจากถ้ำรังไข่
คอยาว ยีราฟหรือเปล่า
โอ้โห เจ้าบอนโทโซรัส มันคือยักษ์ใหญ่
คอยาวนี้ มันกระดิกได้ มันกระดิกได้อ่ะ
เราชอบตอนสว่างที่มันมีดาวเสาร์เยอะๆแต่ฉันไม่ชอบตอนตอนที่มันเป็นเป็นเม็ดๆที่มันเก็บ
เอามาช่วยกันมา เออ ไป สนุกจังเลยค่ะอันนี้เฌอแตมแล้วตื่นเต้นตลอดทางเลยอ่ะไปเราไปสนุกกันต่อค่ะ
สีแดงแบบ
ไดโนโทเปียนะคะพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ไปเลย
อุ้ยแมมมอส โอ้ภูเขาไฟระเบิด
โซนนี้ก็จะมีโครงกระดูกไดโนเสาร์นะคะ คอยาวมากตัวนี้ตัวใหญ่มากอ่ะเฌอแตม เฌอแตมบอกเขากินนมเก่งใช่ ดูเสร็จแล้วนะคะได้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์เยอะเลยตอนนี้แม่เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่า
ไปกินไดโนเสาร์กันดีกว่าไป
อ่าไป
เฮ้ยเฮ้ยชอบกินไดโนเสาร์
แล้วฉันก็ชอบกินอะไรไปพักทานข้าวกันก่อนค่ะที่ <laughs> ภัตตาคารนะคะแซนไซแอมมารีนนะ
อร่อยไหมคะ
มีข้าวโพดด้วย
อืม ใช่
เพราะเราเหนื่อยกันแล้วต้องกินก่อน
ใช่เพราะว่าเราเหนื่อยเราต้องกินอ่าโซนนี้นะคะก็เป็นโซน small world เป็นเครื่องเล่นเด็กๆนะคะนี่เหมาะกับเฌอแตมมากเลย
<laughs> ชื่อแตมดีใจเอาไปเล่นเลยลูก
แม่ปล่อยลิงแล้วไป
โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
สนุกสุดๆ
มาถึงแอฟริกาแล้วค่ะเราไปท่องป่าแอฟริกากันเดี๋ยวขึ้นไปไม่รู้มีก๋วยเตี๋ยวเรือให้สั่งหรือเปล่าอะคะ
ไม่มี
เอา <laughs> นึกว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเรือ จะเอ
เสียงก็พูดได้
โอ้ยลิงลิง แต่บอก
อันนี้กวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์ด้วยเหรอ
กวางเรนเดียร์เหรอ
กวางเรนเดียร์อยู่อยู่แอฟริกาหรือกวางเรนเดียร์อยู่กับซานตาคลอสป่ะ
ใช่จ้ะ ตัวใหญ่แหละ
อุ้ยเฌอแตมจระเข้
มีน้ำตก
ไหน
มีฮิปโปกับจระเข้ด้วย
ไหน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 
ดูดีๆสิลูก
ไหน
โอ
โอ้ย้เฌอแตมจระเข้ตัวนี้ใหญ่มากเลย
โหจระเข้ใหญ่มาก
อ้าวเขาหลับตาได้ด้วย
เฮ้ยทางนี้เต็มเลย
หืม
หมี <laughs> สะดุ้งอะไรล่ะหมี
ได้ยินเสียงแม่
ตอนแรกนึกว่าเฌอแตมจะกลัวค่ะปรากฏว่าชอบมากเลยไปทีนี้เราไปลุยสวนน้ำกันเลย ถึงแล้วค่ะ Siamparkcity ไปเล่นน้ำดับร้อนกันเลย กิจกรรมนี้นะคะชื่อว่าไฮโดรแอโรบิกนะคะออกกำลังกายในน้ำสนุกมากเลย เย็นด้วยอ่ะ ท่าง่ายเลยเนี่ยสนุกนะ เดี๋ยวเราไปสนุกโซนอื่นกันต่อค่ะ นี่เรามาเล่นสไลเดอร์นี้กันค่ะ
ก้นแม่ก้นแม่กระแทกพื้นสะเทือนเลย โอ้ยอาบน้ำตกอาบน้ำตกอาบน้ำตก
เดี๋ยวเราไปเล่นโซนอื่นกันต่อเลย โซนนี้นะคะชื่อว่าไซแอนลากูนเราไปเล่นสไลเดอร์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นโซนใหม่กันดีกว่า ตรงนี้นะคะสไลเดอร์สวยๆน่าเล่นเต็มเลยเล่นกันดีกว่า
โอ้ยหลบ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 โอ้ยพี่เขายิงมาพี่เขายิงมาโอ้ย โอ้ย แกล้งเลยอ้าวเฮ้ยเขามีอาวุธยิงกันขึ้นมาเอายิงสู้กันใหญ่แล้วเอาจะเต็มสู้สู้ เป็นยังไงลูกฮะ
สนุกมากเลยค่ะนี่มันมากเฌอแตมกรี๊ดเสียงดังมากค่ะ ปกติแม่กรี๊ดคนเดียวนะคะที่เฌอแตมกรี๊ดโอ้โห
ได้ยินแต่เสียงไม่ลงมา
ทำไมได้ยินแต่เสียงไม่ลงมาสักที
สีชมพูกับม่วงมันเด่นจะดังนี้
อ๋อ
กรีดมาดังเลยลูก
กรี๊ดตั้งแต่นั่งเลย
หัวแม่โกก กรี๊ดไหมกรี๊ดไหม อ๋อ ได้ยินเสียงเฌอแตมกรี๊ดด้วย
มีสไลเดอร์ใหม่อันนี้นะคะ สนุกมากเป็นเครื่องเล่นเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ มีสไลเดอร์ห้าอัน แม่เล่นมาหมดแล้วกรี๊ดจนเสียงหายหมดแล้วอะ แม่ท้าเลยนะ ใครมาเล่นมาเล่นให้ครบห้าอันแล้วมาเมนบอกแม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็สนุกมากมาเล่นตั้งแต่เช้าเลย ปิดเทอมนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดกัน ถ้ามีโอกาสนะต้องมาเล่นให้ได้นะสวนสยามโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืมนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืม ให้เฌอ
ตามด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ